สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางและก็ให้กำลังใจแอดจอยเนาะจ้าอ่าสำหรับคลิปนี้ก็คือเก่าตามเคยเนาะจ้าแนวทางฮานอยสูตรแยกสี่นอยเนาะจ้าแต่ว่าผลอาจสิเป็นผลของวันที่สามเดือนหนึ่งสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะจ้าเพราะว่าแอดจอยก็ขอประกาศตรงนี้เลยเนาะจ้าถ้าเกิดว่าแอดจอยเบิ่งข้อมูลบ่ผิดเนาะฮานอยของวันที่สองนี่แอดจอยคิดว่าแนวทางอาจสิได้ทำการปิดตลาดไปเนาะจ้าแนวทางฮานอยนี่อาจสิบ่ออกผลรางวัลเนาะจ้าเพราะฉะนั้นฮานอยนี่สิออกมาเป็นผลของวันที่สามเนาะจ้าวันที่สองนี่ฮานอยอาจสิหยุดไปหนึ่งวันเนาะจ้าอ่าถ้าผิดขอเบิ่งข้อมูลผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมฮานอยของวันที่สามเนาะจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันที่สิบวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งหกหกกันก่อนเนาะจ้าสำหรับวันที่หนึ่งอย่างที่แอดจอยบอกไปเนาะจ้าว่าฮานอยมื้อนี้ได้เลขเด่นเลขรูดชนกันเนาะจ้าแล้วก็แอดจอยได้หวยเบิ้ลไว้ให้เนาะได้แถมเลขเบิ้ลไว้ให้เนาะจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งผลกันก่อนเนาะจ้าน้อยเฉพาะกิจนี่บนออกแปดเจ็ดหกโอ้โหแปดเจ็ดหกเจ็ดหกแอดจอยจับคู่รูดไปเนาะจ้าบนยังบ่รูดเด่นเจ็ดรูดเจ็ดของเฮาเด้งเด่นแปดรูดแปดของเฮาเด้งเนาะจ้าถ้าลากยาวนี่คือสามตัวสามตัวตรงๆเนาะแปดเจ็ดหกสำหรับสายรูดของเฮาเด้งตรงๆเนาะเนาะจ้าบนเจ็ดหกจ้าสองตัวล่างออกแปดหนึ่งแปดหนึ่งเข้ากันไปตรงๆตัวเน้นเต็มๆอ่าหน่วยเฉพาะกิจสายรูดสายวิ่งของเฮาก็สิเด้งทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้าสำหรับหน่วยพิเศษบนออกสามเจ็ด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 เข้าไปเลขเบิ้ลเต็มเต็มอ่ามือนี่เบิ้ลมาเนาะจ้าเต็มเต็มคาราเบลกันเลยทีเดียวเนาะจ้าเด่นเจ็ดรูดเจ็ดก็เด้งสองตัวล่างออกสี่เจ็ดสี่เจ็ดเอสจะจับถึงสี่สองเจ็ดสองเนาะจะเข้ามาสี่เจ็ดเนาะอันนี้น่าเสียดายเด่นเจ็ดรูดเจ็ดของเฮาเด้งสำหรับสายรูดของเฮาเด้งบนล่างอีกเนาะจ้าน้อยพิเศษจ้าสำหรับน้อยปกติหนึ่งกับศูนย์รูดผลออกบนเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ห้าเข้ากันไปตรงๆตัวเน้นเต็มๆสำหรับน้อยปกติเด้งบนเนาะจ้ะศูนย์ห้าตรงๆจ้ามื้อนี้ก็เด่นเจ็ดไหลอยู่เนาะจ้าสำหรับสองตัวล่างออกสองแปดรูดไปเนาะสองแปดนี่ให้น้อยนี่กับน้อยนี่มาออกน้อยนี่เนาะจ้า สำหรับ วี ไอ พี รุดไปเนาะจ้าสำหรับ วี ไอ พี ของเฮามื้อนี้เนาะสองศูนย์สี่สี่ห้ายินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามแนวทางฮานอยกับแอดจอยเนาะจ้าสำหรับวันที่หนึ่งนี่ก็ถือว่าได้เฮได้กิดได้โดดกันอยู่เนาะจ้าเข้าสามน้อยกันแบบ เต็มๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้าทั้งจอทั้งลูดเนาะจ้าขาดอีกแค่น้อยเดียวน้อย วี ไอ พี สิครบสี่น้อยเนาะอ่ะก็ยินดีกับ เอฟ ซี ติดตามเนาะจ้าเดี๋ยวมาต่อกันผลของวันที่สามกันเลยเนาะจ้าแนวทางของวันที่สามจ้า สำหรับแนวทางฮานอยวันที่สามเนาะจ้า ฮานอยนี่ แอดจอยคิดว่าวันที่สองนี่อาจจะหยุดไปมื้อหนึ่งเนาะอ่ามื้อนี้ก็มารอลุ้นกันต่อเนาะจ้าฮานอยนี่ปกติส่วนใหญ่นี่เขาสิแบบออกผลถูกมื้อถูกมื้อเนาะจ้ามื้อนี้หยุดไปมื้อหนึ่งวันที่สองนี่มื้อนี้สิสูตรสีเดินดีบ่เขาสิ ปรับแนวใดก็ต้องมารอลุ้นกันอีกเนาะจ้าแต่ว่าแอดจอยก็ให้ ตามสูตรเนาะจ้าเอาผลของวันที่หนึ่งมาเป็นผลของวันที่สามเนาะจ้าสำหรับน้อยเฉพาะกิจมื้อนี้เด่นรูดอยู่ที่ศูนย์กับเก้า อ่าสำหรับฮานอยมื้อนี้ทุกๆฮานอยก็อย่าลืมกันเบิ้ลอย่าระวังเบิ้ลไว้เนาะจ้าแอดจอยขอกันเบิ้ลไว้เนาะขอหอยหอยเบิ้ลไว้เนาะจ้า เพราะแอดจอยคำนวณได้ติดเบิ้ลเนาะจ้าน้อยเฉพาะกิจเด่นอยู่ที่ศูนย์กับเก้ารูดกันเบิ้ลศูนย์ศูนย์ สำหรับฮานอยวันที่สามมื้อนี้ก็มารอลุ้นกันต่อเนาะจ้า รับชมไว้เป็นแนวทางแนวทางมีข่าวมีรูดผิดพลาดหมดได้แอดจอยก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้าคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามเนาะจ้าแนวทางปังๆขนาดนี้อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะจ้า เก้ามีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ สำหรับหน่วยพิเศษหกกับห้า อ่าหน่วยพิเศษแอดจอยขอกันเบิ้ลไว้หาหาเนาะจ้า เพราะว่ามื้อนี้โอ้ได้เด่นชนเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าเด่นนี่อาจสิ คนละตัวเนาะจ้า เด่นหกรูดหกมีหกห้าหก อ้าหกเจ็ดเนาะจ้า อือหือ หกเจ็ด หกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกเจ็ดหกแปดหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่ง ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ สำหรับหน่วยปกติเด่นรูดอยู่ที่หนึ่ง กับศูนย์ อ่าสำหรับหน่วยปกตินี่คือชนกับหน่วยเฉพาะกิจเนาะจ้าศูนย์ศูนย์เนาะแอดจอยขอกันเบิ้ลไว้ละกันเนาะจ้า หรือว่าไซส์เบิ้ลเนาะจ้าถ้ามักเบิ้ลชอบเบิ้ลก็ สามารถกันเบิ้ลรูดเบิ้ลได้เนาะจ้าแต่ว่าแอดจอยขอห้อยเบิ้ลขอกันเบิ้ลตัวที่แอดจอยคำนวณได้เนาะจ้า ถ้าเกิดว่าคำนวณได้ติดเบิ้ลแล้วบ่ให้ไปกะ จังใดจังใดอยู่เนาะจ้า หนึ่งห้าหนึ่งหก ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า สำหรับน้อย วี ไอ พี อยู่ที่ห้ากับสี่อ่าสำหรับ วี ไอ พี กะ เด่นหารูดหาชนกับน้อยพิเศษเนาะจ้า เด่นห้ารูดห้ามีห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้าจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนเนาะจ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นสี่เก้าอ่ามักตัวใดชอบตัวใดนำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้า ฮานอยนี่ถ้า แอดจอยเบิ่งข้อมูลบ่ผิดเนาะอาจสิ หยุดไปเนาะจ้าวันที่สองถ้าวันที่สองหยุดไปนี่ถือว่า โอ้โหกลับมาลุ้นกันต่อเนาะจ้าเพราะว่าปกติส่วนใหญ่ฮานอยนี่สิออกแบบทุกมื้อทุกมื้อเนาะจ้าหยุดไปมื้อหนึ่งสิมีการปรับเปลี่ยนอิหยังบ่นี่ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งเนาะจ้ารับชมไว้เป็นแนวทาง แนวทางมีเข้ามีหลุดผิดพลาดบ่ได้แอดจอยต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังปล่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบ ปล่อยผ่านได้เนาะจ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้าคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามเนาะจ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แต่ถ้าชอบถ้าใช่อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางของแอดจอยเนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านสำหรับคลิปนี้แอดจอยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า